สวัสดีครับ ผมชื่อนายพัธนชาติ ภูสิตา ทำคลิปส่งอาจารย์ธนชัยตาภา สืบค้นเรื่องระบบนิเวศ นิเวศคือความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สร้างระบบนิเวศ ระบบนิเวศมีองค์ประกอบที่สำคัญสองส่วน 1. องค์ประกอบทางชีวภาพ ได้แก่ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ เช่น พืช สัตว์ มนุษย์ เห็ด รา จุลินทรีย์ เป็นต้น 2. องค์ประกอบทางกายภาพ ได้แก่ กลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตในระบบนิเวศ เช่น ดิน น้ำ แสง อุณหภูมิ เป็นต้น โครงสร้างของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศแบ่งออกเป็นสามระดับ คือ ผู้ผลิต ได้แก่ พืช สาหร่าย โปรโตซัว 2. ผู้บริโภค ได้แก่ สัตว์ที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการกินสิ่งมีชีวิตอย่างอื่น ได้แก่ ผู้บริโภคพืช เช่น ช้าง ม้า โค กระบือ กระต่าย เป็นต้น ผู้บริโภคสัตว์ เช่น เสือ สิงโต เหยี่ยว งู เป็นต้น ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ เช่น คน ไก่ ลิง เป็นต้น 3. ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ ได้แก่ เห็ดรา แบคทีเรีย และจุลินทรีย์ต่างๆ ที่สามารถย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ได้